รักที่เคยได้พบและผ่าน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำ
คนไลน์ทั้งสวยทั้งน่ารักขอบคุณค่ะพี่ต่อ
พาใจฉัน
เธอเขามีอะไรจะบอกว่าว่าไง
แต่เมื่อฉันได้พบเธอ
พี่เจมส์ขอบคุณค่ะติดตามนะชอบมากขอบคุณค่ะพี่โต ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆทุกคนนะคะ
ลมพัดแรงเท่าไร
พี่แล้วแต่อยู่ไหมคะพี่แล้วแต่
แต่เมื่อ
เธออยู่ในอจตัวไหนอจ ที่ไม่เห็นหน้ารูปที่ไม่เห็นหน้ามอร์นิ่งคนน่ารักมอร์นิ่งครับ มา ฟ้า เดี๋ยวส่งอะไรให้ดูโอเค อีกเดิมโอเคค่ะพี่เจมส์ขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะคะ ชน
จงยื่นมือให้ฟ้าเตือนเธอ ฝันที่เธอลงพลังมือเราดังงาน หากวันใด เจอพายุ ต้องไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดเอาใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้า
คอลี่ thank you so much
จงเต้นรำยาม
พี่คุณพาสวัสดีค่ะพี่ทับสวัสดีค่ะ งือสวัสดีครับมอร์นิ่งครับ สองรูปหลุดมาอีกแล้ว ไอ สรรหาทำเนาะ มันน่าตรงไหนอะ เด็กสิบสี่ พี่ขอเพลงรักไม่ช่วยอะไรหน่อยพี่นนท์ร้องโอเคครับรัก รักไม่ช่วยอะไร อะไร เธออะไรอะไร
รู้ในทันทีว่าในใจเธอ
พี่มีทำอะไรคะพี่มีชอบดีรูปนั้น
ในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บเอาไว้ ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำ
พี่โฟสวัสดีครับสุดยอดเลยกินตั้งแต่ เมื่อตื่นยังสวยอยู่เลยหน้าไม่แดงแต่แค่ปากแดงไปหน่อย <laughs> How are you? I'm fine ปากแดงพี่หนูเติมหนูเติมลิปตลอดปากไม่แดงเดี๋ยวไม่มีแรงไรค่ะ เวลาเครียดเปิดหน้าจอก็หายเครียดเลยจริงปะมีเรื่องอะไรให้เครียดอีก เครียดเรื่องอะไรส่วนเรานั้นเครียดเรื่องเงิน <laughs> เวลาเตรียมเปิดโทรศัพท์ดูอยู่ค่ะเฮีย
เข้าเรื่องเลย
Nice to meet you baby Nice to meet you
สักทีจะได้ไหม
รถ อะไรอะรถรถทัวร์
ยิ่ง รักไม่ช่วยอะไร
พี่เจมส์ทานข้าวยังพี่เจมส์ทานข้าวเช้าเรียบร้อยยังพี่เจมส์
ฉันไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยปรับความเข้าใจกัน
มีอีกคนนะหึ พี่ณัฐวัฒน์สวัสดีครับพี่เด็กอ้วนครับสวัสดีครับ อยากเห็นคนสวยร้อนๆๆส่งมาหนึ่งร้อยถั่วพี่
แต่ไม่เคยจะลองลบก็ควรจะลา
พี่น้ำโมคุยกับหนูได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ
ใจ
พี่เจมส์คิดถึงอาหารไทยไหม หรือว่าก็ทำอาหารอาหารไทยกิน
เธอ คงจะเสียใจไม่แพ้กัน แต่ว่า
ห่วงหนูห่วงแต่หนูแหละยังไม่ทานข้าวอุ้ยเดี๋ยวหนูไปทานพี่ครับเดี๋ยวหนูไปทานตอน
ในใจ
เจ็ดโมงแปดโมงประมาณเนี้ยสักเจ็ดโมงแล้วกันไว้หนูขึ้นใหม่
ไหน
หนูไปเติมพลังก่อนพี่ พี่เจมส์จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ช่วยอะไร
หนูจะเป็นเด็กดีของพี่เจมส์โอเคไหม
ไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวไม่
ส่งไปใหม่ละพี่อ้วนสวัสดีค่ะพี่อ้วนแล้วไง
มันก็ซ้ำ
โอ้โหพี่นัทเอากับเราด้วย โอ้โหใจเย็นพี่ดูดีรูปหลุดหนูเอาไปตั้งโปรไฟล์กันเอาไปตั้งหน้าโปรไฟล์มีร้านไทยอยู่สบายเรื่องอาหารไทยครับแต่ว่า สบายเรื่องอาหารไทยแต่มันจะราคาแรงใช่ไหมคะพี่ เพราะว่ามันเป็นของ มันเป็นอาหารไทยมันก็ต้องราคาแรง
วันที่
พี่เจมส์ขอบคุณครับ
คงเป็นแค่วัน
มาดื่มให้กับพี่เจมส์อีก พี่เจมส์ดื่มเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย
ขอให้ผ่านไปไม่ติด
แกล้งกันเกินจริงพี่เอ็มยูสนใจด้วยไหมคะ
คงไม่มีวันกลับมาเจอ
แต่อันหน้าเราน่ารักนะ
จากไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอม
แพงมากครับเนาะมันแพงกว่าอาหารทั่วไป
ยังคงทำ
ถ้าหนูไปเปิดที่นิวซีแลนด์หนูหนูจะ
ใจกันไปมันก็
ตั้งราคาแพงๆได้ใช่ไหม
ทั้งที่รักกันแต่เรา
ค่าครองชีพมันสูงเนาะพี่ มาอืมพี่เจมส์บอกคุณเขา
เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมรับ ก็ควรจะลา
อ่า หวานเจี๊ยบ ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้ง หนูยังไม่ได้เปิดเพลงให้พี่เอ็มยูใช่ไหมหรือว่าเปิดแล้ว ส่งส่งอันหน้าให้ดูแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วครับ มันเด้งขึ้นมาพอดี น่ารักน่ารัก อีกเจ็ดร้อยจะครบตามเป้าที่หนูตั้งไว้นะคะพี่พี่หนูคิดว่าพี่เจมส์น่าจะช่วยได้เลยอะ เปิดแล้วครับของเรายังไม่เปิด
จะไม่ต้องคิดจะขอโทษ
ไม่เปิดได้ไหมอะ ชานิสลาเหรอ
เข้าใจ ของโลกนี้สิ่งที่เรียกว่าเวลา ที่หมุนช้า
เจ็ดดื่มรวดเลย
ๆเวลามัน
ไม่รู้ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้หนูเจ็ดดื่มรวดเลยหรือเปล่า ถ้าหนูดื่มเจ็ดดื่มรวดเลยหนูน่าจะหนูน่าจะร่วงอะพี่
เมื่อนับว่า
ค่าภาษีค่าบ้านค่านั่นค่านี่ก็โอ้โหอาทิตย์ละหมื่นโหดมาก
มันเข้ามาเธอ
นี่ค่าบ้านหนูแบบ
ก็
เท่าไหร่อะ
ต้องยอม
รวมๆค่าไฟก็ประมาณหมื่นสามยังไม่จ่าย
สิจะเก่ง
ยังไม่จ่ายเลย
เมื่อเมื่อครั้งที่เธอ